ลอยกระทงแห่ลอยลอยกระทงแห่
บุญจะส่ง บุญจะส่งอะไร
เดินเหมือนเหมือนบัก
แดงแดงไปมันเหม็นเขาเหม็นปากเธอไป ถอย ลองไหมกันนะลองเพลงไหมกันนะ วันเพ็ญ
ขีบจะชักน้ำจะหมอกเย็นตาดีตาจริง
ใช่ สนุกกันจริงวันลอย
เลยกระทงจะลง
เอาลองสิลองเอา
ลอยลอยกระทง
อ่ะ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทง
กันแล้ว
เชิญน้องแก้วออกมา
ลำวง
ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งละให้เราสุขใจบุญจะส่งละให้เราสุขใจ
ใจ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 
เออใจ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 
ใจ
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 ได้แต่วิชานาฏศิลป์อะไรอยู่นะไม่ใช่แต่น คณิตกับอังกฤษต้องไปหาครูอื่นครูนาฏศิลป์ตั้งอยู่นะไม่ใช่แตนครูแตนสอนท่าเต้นอย่างเดียวเมื่อคืนนี่มุกเจ้าเห็นบ่เขาเสียวแสตีมุกข่อยกับไม่ใช่นางเขาว่ามุกข่อยเต้นบ่ได้
ไม่เอาอยู่ไหนพี่หนึ่งพี่หนึ่งมานะ
เจ็บไหม
ป้าเปิดเต้นพ่อเปลี่ยน
ครูจะเก่งใจนะ
เออคุณครู
ผมหนูครูคุยนอนก่อนนะ
ไม่เลยค่ะ ไม่ถูกหวยเลย
แม่เสียงง่ายๆเด้อนะแม่แม่จ๋า เอิ้นม่วนหลาย
ใจใจใจ
เอิ้นรู้เสียอะไร กูขึ้นไปขึ้นมากูก็ได้ตุน แบบนี้แม่
เป็นอะไร
แม่จ๋า แม่ จ๋า
แต่หนูอยากให้เพื่อป่าบอลน่ะ
นี่ไหนอะลูกเชื่อป่า
หนูอยากเชื่อป่าบอล
ป่าบอลคืออะไรอะ
หนูอยากเชื่อป่าบอล
มันเป็นยังไงนะ
เกือบเกือบมาเกือบบอลที่มันเกิดว่าคนถูกเหลือ
ล้างให้
แตงคะ
ขา
แตงที่อยากดูตัวจับ
ไปล้างมือให้เรียบร้อยค่ะ
โอเค
ได้เวลาเขาจะดูโทรศัพท์แล้วตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้วนะไม่ได้ดูวันนี้ แต่ถ้ามาอยู่ จะดูน้อยอ่ะอย่าเปิดแรงนะเบาๆนะ โอ้มันติดสองเคียงติเคียงหนึ่งนี่ใส่ เคียงหนึ่งนี่ใส่เนาะตะเลียวโทรศัพท์ไปนะลำสิ โอ้ยหนูใส่รองเท้าหนูจะไปเก็บมะขามให้ยายทวดเหรอแล้วหนูนั่งตรงนั้นนะคะ ไหนไหนในวิธีดูมือซิเอาเช็ดปากด้วยเอากระดาษทิชชู่เช็ดค่ะ ทิชชู่เช็ดนะคะอ่าเช็ดเช็ดดึงออกมา เช็ดปากให้ดูยายดูซิ ยายตรวจความเรียบร้อยซิโอ้โหมีแต่สาหร่ายเต็มหน้าเลย สะอาดหรือยังไหนดูซิเอามือออกมาแบให้คุณครูดูซิ แบมือออกมา ไหนอ่ะข้างหลังข้างหลังด้วย
พระประตูลูกวางอยู่ใจ
อ๋อ ปฏิบอกวางไหนเนาะ ไหนคะไหนข้างหลังเออข้างหลังอย่างนี้
เขาแขนคู่
หลังมือค่ะไม่ใช่หลังคนหลังมือค่ะ
ของเขาในเฮียน ยังไงกับผมจักว่า
<laughs> สะอาดหรือยังคะ
อะไรค่ะ
มา
สะอาดแล้วค่ะหนูอยากดูโทรศัพท์เหรอคะ
มา
พี่น้องเอ้ยขอสิได้วางโทรศัพท์เลย
พี่น้องเอ้ยไปลอยใคร
<laughs> มื้อเช้านี้น้องเพชรวางไหนก็ไล่ไล่สดไหมพี่น้อง
เออเออ
เออวางก็ได้เอาวางก็ได้เอาเอิ้นก็ได้ พี่น้องเอ้ยพี่น้องไหมจะวางไหน
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืมอันนั่งอยู่ผู้เดียวแล้วบอกสิล่ะพี่น้องเอ้ย อันแซบแซบแซบอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยพะนะ เอา โอเคนะคะเดี๋ยวจะปิด อันนี้แล้วให้เด็กเล่นก่อนแป๊บหนึ่งนะคะโทรศัพท์เขาจะได้คนละเครื่องหวัดดีก่อนเอาหวัดดีก่อนสวัสดีก่อนขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ พูดตามยายด้วย
แล้วก็กินน้ำกันนะ
เดี๋ยวหนูดูโทรศัพท์ก่อนนะคะ
ไปโดดหน้าของนะคะ
รักนะคะ
นะคะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำยังไง
สวัสดีค่ะ
อ่าอย่างนั้นแหละ
พูดเอ๋
เอ็นออรดีจะทอนก่อน ลองให้เพื่อนฟังก่อนยังสิปิดโทรศัพท์ เอ็ด
แดนออตเดนอนนิ่มหยิบเนื้อก่อนเย็นยังกากักแบบล็อกแค่นอนยังก็ใจอย่าลำทุ